สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณไอรีนมิเชล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ทนายจำเลยสู้ตามแนวทางดอกเตอร์น้ำเพชร เด็กเดินหลงป่ากลับได้หลักฐานมาโดยมิชอบ ลองย้อนกลับมาดู เด็กเดินขึ้นไปเองคงตัดผมตัวเองไม่ได้ วันที่เก็บหลักฐาน แต่นซาบอกนักข่าวช่อง Thairath เจ้าหน้าที่ใส่ชุดอวกาศมาเก็บหลักฐาน มีการกันโปลิสไลน์ จำเลยให้ความร่วมมืออย่างดีกับเจ้าหน้าที่ คราวนี้มาดูบนซองเก็บหลักฐาน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม เวลา สิบหกนาฬิกา ตามข่าวจาก Thairath นิวโชว์ หน้าซองลงหลักฐาน เป็นตำแหน่งของวัตถุพยานที่ตรวจพบ เส้นผมในรถยนต์กระบะ ยี่ห้ออีซูซุ เส้นผมในรถจำเลย ไม่ใช่อยู่ๆโผล่มา เหลือสืบพยานอีกสามนัด วันที่เจ็ด วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ใกล้ตัดสินศาลชั้นต้นแล้ว ก่อนตัดสิน จำเลยก็จะว้าวุ่นหน่อย เพราะใจมันร้อนรน ตูจะติดคุกไหมวะ
ก็คิดว่าเขาน่าจะเก็บเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเราครับก็ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เต็มที่ เพราะเราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เป็นกังวลนะนะเรื่องการจับพงจับแพะในเมื่อเขาอยากได้หลักฐานอะไรทุกอย่างเราก็ให้ก็คิดว่าเขาน่าจะ
เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายสมเกียรติกันต่อนะคะ โดยทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สด ในหัวข้อที่บอกว่า คดีที่เกิดกำลังต่อสู้กับความอยุติธรรมวาซาน พยานที่จริงไม่ต้องเตรียม ถ้าเตรียมคือพูดไม่จริง เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอน ที่ทนายสมเกียรติมีการวิเคราะห์ถึงประเด็นนี้กันเลยนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากช่อง ทนายสมเกียรติอา
กำลังทวงความเป็นธรรม นะอีกฝ่ายหนึ่งผู้สูญเสีย เขากำลังทวงความเป็นธรรมให้กับชีวิตน้อยๆของเขา และ ถ้าหากคุณพูดแบบนี้ คุณพูดแบบนี้ว่าคุณกำลังต่อสู้กับความอยุติธรรม ก็คือกำลังต่อสู้กับฝ่ายที่กำลังจะเอาคุณเข้าคุก คุณหมายถึงใคร คุณกำลังให้ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าไอ้ความอยุติธรรมหรือตัวอยุติธรรมของคุณเนี่ย หมายถึงใคร ตอนนี้ใครกำลังทำหน้าที่ ตามกฎหมายใครกำลังทำหน้าที่ ของเขาในการมอบความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิต ก็คือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นะคือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งเขาก็ทำงานกันอย่างรอบคอบ นะฮะ เอ่อ มี การบอกว่าคนทุกคนไม่เท่ากัน เป็นคนเหมือนกัน รวยจนไม่เหมือนกันมีการศึกษาไม่มีการศึกษา นะครับสูงต่ำไม่เท่ากัน คนทุกคนมีความไม่เท่ากันแต่มีความเป็นคนเหมือนกันถูกต้องครับ เมื่อกี้คุณจันทร์ศรีพูดได้ดี นะ นะครับเรา มีความเป็นคนเหมือนกัน ผมขอตั้งคำถามนี้กลับไปหาไอ้คนที่พูดว่า แล้วคุณล่ะมีความเป็นคนไหม ตัวคุณเองมีจิตสำนึกมีมโนสำนึกของความเป็นคนไหม ผมถาม ไอ้คนร้าย ไอ้คนชั่วสารเลวคนนั้นว่ามึงมีความเป็นคนไหมที่ทิ้งให้เด็กเสียชีวิต และทรมานก่อนเสียชีวิต ความอยุติธรรมที่ใครบางคนพูดถึง จริงๆแล้วผมอยากจะฝากบอกอฝากพูดเป็นเป็นการตรงกันข้ามด้วยกัน ว่าเด็กบางคน ถูกความอยุติธรรมทำให้เขาต้องจากไปก่อนวัยอันควร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เด็กคนหนึ่งเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งไร้เดียงสา ต้องถูกความอยุติธรรมของไอ้คนเลวบางคน มาพราก ชีวิตของเขามาพรากความรักของเขาจากพ่อแม่เขาไปก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นอย่ามาตั้งคำถามว่าอย่ามาบอกว่า กำลังต่อสู้กับความอยุติธรรม จริงๆแล้วคุณกำลังต่อสู้กับมโนสำนึกของคุณ คุณกำลังต่อสู้กับมโนสำนึกหรือจิตสำนึกของคุณ ตอนนี้มันมีเส้นบางๆแบ่งระหว่างอสูรกับมนุษย์ คุณกำลังต่อสู้ว่าคุณเป็นมนุษย์หรือคุณเป็นอสูรร้ายอสูรกาย ไม่ต้อง มาทำเป็นคำพูดดีไม่ต้องออกมาพร่ำไม่ต้องออกมาบ่นไม่ต้องออกมาเก๊กเสียงพูดหล่อๆความอายุติธรรมมันคือความรู้สึกที่อยู่ในใจของคุณ ใครก็ตามที่ทำร้าย หรือไม่ตามใจคุณ ด่าคุณ ไม่ให้ความอ่อนน้อมกับคุณนั่นคือความอายุติธรรมทั้งหมด นะสวัสดีทุกท่านนะครับถ้าผมไม่ได้ทักทายทุกท่านทุกท่านก็อย่า อย่าโมโหนะสวัสดีหมามุนี Channel นะ เมื่อกี้นี้ผมไม่ออกกำลังกายครับผมเดินออกกำลังกายตามปกติ ผมฟังคุณจันศรีตลอดเลย นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นไป นะฮะวันนี้พี่กฤษนะครับคุณเพ็ญประภา คุณใหม่นะครับ คุณยุพิน ผมฟังแล้วผมตลก ผมฟังคลิปเสียงของผู้ชายคนหนึ่งแล้วผมรู้สึกตลก แต่ผมหัวเราะไม่ออกทุกท่าน ผมได้ฟังน้ำเสียงอันนุ่มนวล เอ่อฟังน้ำเสียงถ้าหลับตาแล้วเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่หล่อมากๆเขาต้องเป็นคนที่หล่อมากๆน้ำเสียงนุ่มนวลอ่อนอ้อน นะครับแต่พอหลับตาแล้วเห็นหน้าไอ้คนบางคนก็ไปผมรู้เลยว่ามันเป็นการเสแสร้ง ความจริงในชั้นศาล บางครั้งต้องฝืนใจพูด ความจริง ความจริง ความจริงในชั้นศาลบางครั้งต้องฝืนใจพูด เป็นสำนวนที่ทำให้ผม รู้สึกงงๆกับความหมาย นะครับความจริงในชั้นศาลเราต้องฝืนใจพูด สมองคุณกำลังกลับ นะถ้าฝืนใจพูดพูดโดยไม่สมัครใจ ไม่เรียกความจริงครับ ความจริงในชั้นศาลมีคนบางคนพูดว่าความจริงในชั้นศาลต้องฝืนใจพูดภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าต้องไปโกหก ความจริงในชั้นศาลถ้าพูดจากความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องฝืน วันนี้ข้าพวันนี้ตอนเย็นเวลานี้ข้าพเจ้าใส่เสื้อสีเหลืองข้าพเจ้าโกนหัวโล้นๆใส่แว่น และกำลังนั่งคุยกับ เอฟ ซี ผู้มีเหตุผลของข้าพเจ้า ผมไม่เห็นต้องปรุงแต่งเลย ความจริงมันไม่ต้องปรุงแต่งครับ นะฮะความจริงไม่ต้องปรุงแต่ง และความเป็นตัวตนที่แท้จริงไม่ต้องปั้นหน้าปั้นเสียงเหมือนใครบางคน มึงคิดว่ามึงหล่อตายเหรอ <laughs> มึงคิดว่ามึงหล่อเหรอ มึงคิดว่าสารรูปขี้กากมึงนี่มึงหล่อเหรอมึงต้องปั้นเสียงปั้นหน้า เหรอ นะฮะความจริงพูดกี่ครั้งต้องเหมือนกัน ไม่ใช่ออกมายืนยันบางอย่างความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันสมองมึงกลับแล้วมโนสำนึกจิตสำนึกมึงกลับข้างแล้ว ความจริงในศาลบางครั้งต้องฝืนใจพูด ไปบอกศาลสิ ศาลที่เคารพ ไอ้ที่ผมพูดความจริงเมื่อกี้เนี่ยผมฝืนใจพูดนะ แน่จริงไปบอกศาลสิ